ทั้งชาติ ทำไม พวกกูผิดเหรอที่อยากสุขสบายอย่างพวกมึงบ้างเนี่ย ให้เป็นขี้ข้าคอยรับใช้จนจะแก่ตายอย่างพ่อข้าแล้วไม่ได้อะไรเลยเนี่ย กูไม่เอาด้วยหรอกเว้ย
ไอ้ชุน เกิดเป็นคนต้องรู้จักกตัญญูรู้คุณคนเว้ย ไอ้ชุนมึงรู้ไหม นายท่านคนเก่าชุบเลี้ยงปู่ย่าตายายมึงมายังไง ถ้าไม่มีนายท่านเมตตาแล้วก็ป่านนี้มึงกับกูกลายเป็นขอทานไม่มีกินมีใช้อย่างทุกวันนี้แล้ว
ไม่ใช่เรื่องของพ่อ ข้าไม่ได้อยากเป็นขี้ข้าเขาอย่างพ่อนี่ ทำไมไม่ออกไปใช้ชีวิตของตัวเองฮะ ไปเป็นทาสของมันทำไม
ก็เพราะปู่ของมึงเป็นทาสที่นี่ทวดมึงก็เป็นทาสที่นี่ เราต้องรู้จักสำนึกในบุญคุณในชุน มันเป็นหน้าที่ของเรา
ไม่มีทาง แต่นี้ต่อไป กูจะไม่ยอมเป็นทาสใครอีกแล้ว กูจะยึดบ้านนี้ ปู่หรือทวด ถึงเคยรับใช้มันมากูไม่สน ช่างหัวมัน จะไม่ยอมอีกต่อไปแล้ว พวกมึงฟังไว้ ล้อมมันไว้หมด ฆ่ามันอย่าให้เหลือ ใครเป็นพวกกู กูใช่เป็นใหญ่ในบ้านเหมือนกัน
ช่วยฉันด้วย
คุณท่าน คุณท่านเจ้าค่ะ คุณท่านคุณท่าน
มีอะไรเหรอม้วน
ไอ้ศูนย์เจ้าค่ะไอ้ศูนย์มันพาพวกมาจากไหนไม่รู้เจ้าค่ะเต็มบ้านไปหมดเลย
โหยหยุดร้องไห้ได้แล้วม้วน แล้วตอนนี้เป็นยังไงบ้างล่ะ
ไหนท่านกับคุณพันต่อสู้กับพวกมันอยู่ที่โรงตีเหล็ก
ทำไมต้องทำกันถึงขนาดนี้ล่ะแม่ฉายแสง
ก็ถ้าเกิดให้พี่พัดแต่งงานกับชมตั้งแต่แรก เราก็ไม่ทำอย่างนี้หรอก กลับยกหลานตัวเอง อีแววมันถึงต้องตายไงล่ะ
แกแค่แม่แววเฉยเนี่ย แม่แววอ่ะดีกับแกทุกอย่างเลยนะ
ฉันก็ไม่เคยชอบมันสักนิด อีพวกชอบหรือจบ
พวกแกน่ะมันคนหน้าด้าน วันๆน่ะคิดตะเกียกตะกายอยากได้ใครดี ทำเป็นพูดจาปากหวาน แต่จริงๆแล้วอะจี้ขวดสัตว์สิ
แม่
อย่าทำอะไรคุณท่านนะ
บอกให้พ่อมึงยอมแพ้ไส้ทัด จะได้ตายสบายๆไม่ต้องทรมานไงวะ
ฝันไปเถอะไอ้ฉุน คนมากๆอย่างมึงอ่ะต้องตายคาดาบกู
เฮ้ย มึงนี่ไม่เข็ดจริงๆนะไอ้ทัด เคยโดนแล้วนี่
อย่ามั่นใจไปเลยฉุน
ไอ้ชนมึง
อีจำเลียง กูจะฆ่ามึง วันนี้เป็นวันตายของมึงกับลูกมึง เข้าใจไหม
ปล่อยเถอะเจ้า